มึงว่ากูเป็นโคศกคักบ่ซัก เอาเลยสองสามสี่เจ็ดแปด <laughs> เนาะ หนึ่งสองห้าสองสามหนึ่งสามหกหนึ่งสี่หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด <laughs> มึงอัดแล้ววะนี่ เอาเลยบ่ซัก ห่วยบักฮานี่ โอ้บักฮานี่กูบ่ทันสบายดี <laughs> เนาะเอากระสุกสบายดีบ่ได้เด็กโอ้ยกลัวแล้ว ว่าผิดผิดถึกถึกโอ้ยหักกระซองปองหากินหัวมัน <laughs> เนาะ เอาวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่งท้าย มือออกพรรษาเนาะ มืออื่นก็เป็นมือเข้าพรรษา ก็เป็น บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น นั่นมันคนละเรื่อง วันนี้ วันนี้ก็เป็น วันส่งท้ายหลังกินเบียร์ส่งท้ายมื้ออื่นก็สิได้พักผ่อนแล้วก็เช้ากินเหล้ากินเบียร์ <laughs> โอ้ยจะเฝ้ายาวให้กูเว่าคักๆมันแต่เสียงบ่ทันรอได้นี่ เนาะเอาดูล่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นพิเศษพิเศษน้องสายสมศักดิ์มาเยี่ยมมายามถามข่าวเพิ่นว่าเพิ่นอยากอัดเพลงว่าสั่นเอ้ย คันอยากอัดเพลงคือบนเราถ่ายว่าเสียงรอๆแน่ เพิ่นว่าเนาะ เอาบัดนี้ก็เฮาสิมาเออพวกเขา <laughs> อีกแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิมาสร้างบรรยากาศความม่วนความซื่นให้พี่น้องเป็นพิเศษพิเศษเนาะเอาจากสองผลงานเสียงเพลงมอบความสุขความซื่นสร้างสรรค์บรรยากาศความม่วนความซื่นท่ามกลางสายลมอพัดมาเย็นๆในขณะนี้เนาะเอาว่าลายยายห้างไม่ได้ว่าลายมันยาวมันยืดพืชผมไม่คำว่าพัดสีแหงหมดเอาเซินสละละ เอาเป็นผลงานอาเพลงเมียในบ้านมาสัตว์เนาะขออนุญาตบานคำน้ำครูอาจารย์เด้อ เป็นเมียนายบ้านจอมขวัญจงเข้าใจน้องจงเฮ็ดใจใหญ่ใจกว้างคือแม่น้ำของ มาลอแค่แล งอแงนาอีกเหมือนยอ ไทยบ้านเขาสิมองสิมนมองต่อหน้าที่ เป็นเมียนายบ้านเว่าหวานหวานหัวมวนมวนต้องเสียสละประกอบส่วนผู้ส่วนหน้าที่สา มี โอ้จักจำแนกใจแยกผิดถูกสัวดี อีกอย่างว่าต่อไป โอ้หับใส ประสาชน เป็นในบ้านบางวันจนหัวปั่น ลงลึกเวียกพื้นฐานแก้ไขปัญหาความยากจน ติดตามคดีเรื่องขี้ลักขโมยโจร เพื่อพ่อแม่ ประชาชนต้องสู้อดทนเหตุหลอนหน้าที่ เป็นเมียนายบ้านจอมขวัญจงเข้าใจ ป้องกันกองประสงค์ใหญ่เคลื่อนไหวจนแจ้งเหตุหลอนหน้าที่ อย่าไปใจลอยว่าผัวลอยไปแนวบ่ดีหันใหญ่หันน้อยบ่เคยมีผัวทำหน้าที่บ่เคยนอกใจ เอาวันเสือดำกันนะพี่น้องเด้อ เอาสดจอกเหล่าจอกเบียร์กันเย็นกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสั่งสรรค์บรรยากาศความม่วนความซื่นให้ อ่า ให้มวลให้ซื่นว่าสันเถาะเนาะมันว่า สิบปีลำสามปีลำจึงเห็นองค์มายังบางเขาขึ้นเราจึงเห็นเจ้าเธอเดียวว่าสันโอ้ย เป็นในบ้านบางวันจนหัวปั่น ลงเลิกเวียกพื้นฐานแก้ไขปัญหาความยากจน ติดตามคดีเรื่องขี้ลักขโมยโจร เพื่อพ่อแม่ ประชาชนต้องสู้อดทนเหตุหลอดหน้าที่ เป็นเมียนายบ้านจอมขวัญจงเข้าใจป้องกันกองประสงค์ใหญ่เคลื่อนไหวจนแจ้งเหตุหลอนหน้าที่ อย่าไปใจลอยว่าพอลอยไปแนวบ่ดีหันในหันน้อยบ่เคยมีผัวทำหน้าที่บ่เคยนอกใจ เอาส่วนไปต่อพี่น้องเอายาวกันต่อโอ้ คนงามใจแลมาสันเดี๋ยวยกจอกเบียร์ก่อนไปใส่แล้ววะ โอ้ยสมัยหวานเลยเนาะ คนงามงามเป็นยังใจดำใจแล่ งามคัก งามแท้ใจเจ้าแล่ปานกา เสียงปากก็หวานปานน้ำเพิงเมื่อยามเดือนห้า บ่น่า บ่น่า บ่น่าเป็นคนใจดำ คนโชคดีเป็นยังมักมีหลายใจ หลอกให้ ผู้ชาย ให้หัวอกละกำเที่ยวเอาความงามแจกผู้ชายให้เจ็บให้ซ้ำจะจื้อจะจำ คนงามเสียใจบ่ได้ ไปนำคนอื่นอายแสบหัวใจสิตายตามตาตามใจเห็นอายเป็นคนจังได้ เมื่อยามหากันบอกว่าอายเฮ็ดดีกว่าไผ ได้พบแฟนใหม่ ทางนี้ก็ลืมอายลง คนงามงามเป็นยังใจดำ ใจแล ใจอายเป็นแผล ย้อนหัวอกลุ่มลง เสื้อใจคนงามจึงต้องซ้ำเพราะนวลอนงต้องลืมเจ้า ลง ยอมแล้วคนงามใจแล ไว้ว่าแล้วคันดื่มเบียร์แล้วมันม่วนโอ้ย อันคันห้องม่วนขอคันห้องม่วนก็ต้นสบับก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะสนอกว่า ไป นำคนอื่นอายแสบหัวใจ สิตายตามตาตามใจเห็นอายเป็นคนจังได้ เมื่อยามหักกันบอกว่า นั้นดีกว่าไผ ได้พบแฟนใหม่ ทางนี้ก็ลืมอายลง คนงามงามเป็นยังใจดำใจแล ใจอายเป็นแผล ย้อนหัวอกลุ่มลง เสื้อใจคนงามจึงต้องซ้ำเพราะนวลอนงต้องลืมเจ้า ลง ยอมแล้วคนงาม ใจแล เอาเสียงตบมือนะพี่น้องเสียงตบมือแน่ สวดสวดว่าสัตว์โอ้ยบ่มีผู้ใดตบมือจักคน <laughs> โอ้ยยกจอกันบัดนี้ เอ้ยอาจารย์สมศักดิ์เพิ่นจัดให้เอ้า บัดนี้ก็